วันนี้ก็มีข่าวล่ามาแรงนะครับ เกี่ยวกับชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับผมแหมสื่อทุกสำนักนี่ก็ประโคมข่าวกันเรียบร้อยนะครับ ว่าทางชนาธิปจะย้ายไปอยู่ทางคาวาซากิ ฟรอนตาเล่นะครับ นี่เรียบร้อย <laughs> เมื่อกี้พูดผิดพูดถูกนะ จะย้ายไปอยู่คาวาซากิ ฟรอนตาเล่นะด้วยค่าตัว 120 หรือ 130 ล้านบาทนะ อันนี้ก็ตามคาดการณ์กันไว้นะครับผม เห็นเขาบอกว่าจะออกข่าวอย่างเป็นทางการกันวันนี้นะ วันที่ 7 เนี่ยวัน 7 มกราเนี่ย ก็สื่อของญี่ปุ่นนะครับ ชื่อสโปนิชินะครับผมก็ได้ประโคมข่าวเรียบร้อยนะครับว่า playmaker ทีมชาติไทยนะครับผมวัย 28 ปีนะ จะย้ายจากคอนซาเลซัปโปโรไปคาวาซากิ ฟรอนตาเล่นะครับผม ดูผลที่จะย้ายไปนี่ก็น่าจะเป็นการโชว์ฟอร์มของชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับ โชว์ฟอร์มดีนะใน AFF Suzuki Cup นะครับ ได้แชมป์AFF Suzuki Cup ด้วย แล้วก็ทางเจ้าตัวก็เล่นดีด้วยนะครับผม โอ้โห ยิงไป 4 ประตูนะ เป็นดาวซัลโวคู่กับธีรศิลป์แดงดาใน AFF Suzuki Cup 2020 นะครับผม 4 ประตูเท่ากัน แล้วก็คว้า MVP ด้วยนะครับ ทางชนาธิป สรงกระสินธ์ก็บอกเป็นประวัติศาสตร์ เป็นการสร้างประวัติศาสตร์เลยนะครับผมของทางชนาธิปนะครับที่คว้า MVP มา 3 สมัยซ้อนเลยนะไอ้ไม่ซ้อนสิ 3 สมัยไม่ซ้อนนะครับผม 3 สมัยมีปี 2014 นะครับผมตอนนั้นไทยเจอกับมาเลเซียนะที่เป็นนัดชิงชนะเลิศนะครับ แล้วก็ 2016 นี่ก็ไทยเจอกับอินโดนีเซียนะครับผมก็เป็นนัดชิงเหมือนกันและชนาธิปก็ได้ MVP นะครับ แล้วก็ 2020 ก็เจออินโดนีเซียอีกครั้งหนึ่ง <laughs> เจออินโดนีเซีย 2 รอบเลยนะครับในการชิงชนะเลิศนะ MVP ก็เป็นของชนาธิปนะครับผมโอ้โหถือว่าต้องบอกว่าขาขึ้นเลยทีเดียวนะเกี่ยวกับของทางชนาธิปนะครับผมได้ MVP ด้วยได้ดาวซัลโวด้วย และจะย้ายไปฟรอนตาเล่ด้วยนี่โอ้โหแล้วฟรอนตาเล่นี่ดูจากข้อมูลในวิกิพีเดียนะครับฟรอนตาเล่ได้แชมป์เจลีกล่าสุด 2 ปีซ้อนเลยนะครับ 2020 แล้วก็ 2021 นะครับ โอ้โห ถ้าเจไปนี่ โอ้โห น่าจะไม่ธรรมดานะ น่าจะไปเสริมเกมแดนกลาง หรือว่าวิงซ้ายวิงขวาได้ดีเลยนะครับสำหรับชนาธิปนะครับผม